พระพุทธศาสนาเน้นความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยและวิธีการแก้ปัญหา พระพุทธศาสนาเน้นความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัย พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งเหตุผลที่มุ่งเน้นให้มนุษย์รู้จักใช้เหตุผล โดยเน้นว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้เกิดขึ้นมาเพราะมีเหตุปัจจัยและเสื่อมสลายไป เพราะเหตุปัจจัยเสื่อมสลายไปไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาลอยๆ หรือเสื่อมสลายไปเฉยๆโดยไม่มีเหตุปัจจัย หลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่เน้นความสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยมีมากมาย ในที่นี้จะเสนอหลักคำสอนที่สำคัญสองเรื่องคือ ปฏิจจสมุปบาท และอริยสัจสี่ ปฏิจจสมุปบาท คือการที่สิ่งทั้งหลายอาศัยกันและกันเกิดขึ้น เป็นกฎธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า กฎปฏิจจสมุปบาท ซึ่งมีองค์ประกอบทั้งหมด 12 ประการดังนี้ กฎปฏิจจสมุปบาท 1. อวิชชา 2. สังขาร 3. วิญญาณ 4. นามรูป 5. สฬายตนะ 6. ผัสสะ 7. เวทนา 8. ตัณหา 9. อุปาทาน 10. ภพ 11. ชาติ 12. ชรามรณะโสกะ ปริเทวะทุกขะโทมนัส อุปายาสะ อวิชชา ความรู้ไม่จริงของชีวิต ไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ไม่รู้เท่าทันสถานภาพความเป็นจริง สังขาร ความคิดปรุงแต่ง หรือเจตนาทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล วิญญาณ ความรับรู้อารมณ์ต่างๆ เช่น เห็น ได้ยิน ได้กลิ่น รู้รส รู้สัมผัส นามรูป ความมีอยู่ของรูปธรรมและนามธรรม ได้แก่ กายและจิต สฬายตนะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ผัสสะ การถูกต้องสัมผัสหรือการกระทบ เวทนา ความรู้สึกว่าเป็นสุข ทุกข์ หรืออุเบกขา ตัณหา ความทะเยอทะยานอยากหรือความต้องการในสิ่งที่ก่อให้เกิดความสุข และความดิ้นรนหลีกหนีในสิ่งที่ก่อให้เกิดความทุกข์
อุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ภพ พฤติกรรมที่แสดงออกเพื่อตอบสนองอุปาทานนั้นๆ เพื่อให้ได้มาและให้เป็นไปตามความยึดมั่นถือมั่น ชาติ ความเกิด ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ ความแก่ ตาย โศกเศร้า คร่ำครวญ ความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ และความคับแค้นหรือกลัดกลุ้มใจ อริยสัจสี่ หมายถึงหลักความจริงอันประเสริฐ หรือหลักความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงเป็นผู้ประเสริฐมีสี่ประการคือ ทุกข์ หมายถึง ความไม่สบายกายสบายใจ สมุทัย หมายถึง สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธ หมายถึงความดับทุกข์ มรรค หมายถึงทางดับทุกข์ เรื่องวิธีการแก้ปัญหาตามแนวทางของพระพุทธศาสนา ขั้นตอนที่ 1 ทุกข์ เป็นตัวปัญหาในฐานะที่เป็นสภาพบีบคั้นขัดขวางจิตใจและร่างกาย เมื่อปัญหาเกิดขึ้นก็จะต้องกำหนดรู้ให้ได้ว่าปัญหานั้นคืออะไร มีสภาพเช่นไร ขั้นตอนที่ 2 สมุทัย เป็นขั้นตอนของการพยายามแสวงหาว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไร แต่ในบางครั้งเราไม่สามารถหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหานั้นได้ จึงแก้ปัญหาไม่สำเร็จ การจะแก้ปัญหาให้สำเร็จได้นั้นจะต้องแก้ที่ต้นเหตุ ด้วยเหตุนี้สาเหตุของปัญหาจึงเป็นสิ่งที่ต้องละหรือกำจัด
ขั้นตอนที่ 3 นิโรธ เป็นขั้นตอนการกำหนดเป้าหมายคือ ความหมดสิ้นปัญหา ซึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนว่า ความผิดซึ่งปัญหาที่แท้จริงหรือไม่
ขั้นตอนที่ 4 มรรค เป็นขั้นตอนลงมือปฏิบัติกรรมวิธีที่ได้วางไว้ กรรมวิธีหรือวิธีทางที่นำไปสู่ความหมดสิ้นปัญหาอย่างแท้จริงตามหลักพระพุทธศาสนาคือ มรรคมีองค์ 8 มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นรวมเรียกว่าทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทา เป็นทางสายกลางเท่านั้นที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นได้ จัดทำโดย นางสาวศิริญญา นามพิทักษ์ เลขที่ 9
นาย natthanan phuangpee เลขที่ 18 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/8 เสนอ นางสาวสุพินิจ อัตมาตร รายวิชาพระพุทธศาสนา ส33102 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้า